เช้ามาผมก็ไปส่งเขาที่บ้านตามปกติ
เออ
เข้าบ้านไปเอาเงินแล้วก็มากินข้าวแถวซอยบ้านเขาด้วยนะครับ
อืมเช้า
คือ
ก็ยังปกติ
มายังมีอารมณ์โกรธกันอยู่ไหมคะยังมีอารมณ์
ไม่มีครับ
อืม
คือถ้ามีอารมณ์โกรธจริงคือจะเข้าไปในบ้านเขา คือไปส่งเขาที่บ้านแล้วเขาไปเอาเงินที่บ้าน
อืม
เพื่อที่จะออกมากินข้าวในซอยบ้าน
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะก็แสดงว่าคนที่อยาก
คืออย่างหลังจากนั้นก็ยังมากินข้าวด้วยกันอีก
ใช่หลังจากนั้นก็นั่งกินข้าวด้วยกัน แล้วผมก็ไปส่งเขาที่บ้านแล้วผมก็กลับบ้าน โดยปกติและและเรื่องราวจากเนี้ยที่ทุกคนอยากรู้ว่า เขาจะแต่งเรื่องหรือเปล่า เขาจะสร้างเรื่องหรือเปล่า อันนี้ต้องไปถามเขา เพราะผมบอกแล้วว่าผมพูดอะไรไม่ได้
อันนั้นคือครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันเลยเหรอ
เรามีโอกาสถามเขาหรือยังอะครับ เรามีโอกาสถามเขาหรือยังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรยังไง
โอ๊ย ถามฝั่งนั้นเหรอครับเฮ้ยผมไม่คุยครับ
ตามความ
<laughs> ผมโตขนาดนี้ผมไม่คุยกับเขาแน่นอน
อ่ะ
ก็
ว่าว่า
เราไปถาม
คือตั้งแต่วันนั้นคือไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่วันที่ไป
ยังไง ไม่ได้คุยครับผม ผมบอกว่าถ้าเขาอยาก คำสุดท้ายที่ผมพูดเลยบอกว่าถ้าเขาอยากจะทำอะไร อยากจะพูดอะไร อยากจะสร้างอะไรขึ้นมาในตัวของเขาอ่ะ ก็ทำเลย เพราะว่าผมก็เอาความจริงมาพูดอยู่แล้ว
อืม
อืม
ครับผม
คดีความ
ไปรับทราบอะไรข้อกล่าวหาหรือยังไง
ครับผมผมก็ไปวันแรกเลยก็คือตำรวจเรียก ผมก็รับ ผมก็ไป
รับทราบข้อกล่าวหา
ครับผมรับทราบข้อกล่าวหา ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาผมมาเลย
และในส่วนของที่เราแจ้งความกลับเขา
ผมแจ้งความกลับครับ ผมไม่ คือผมอาจจะแจ้งแจ้งความเท็จใช่ไหมครับ แต่ว่ามันแจ้งความเท็จไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องไปสู้กันในศาล แต่ว่าในศาลเนี่ยต้องใช้หลักฐานสู้กัน แต่ผมก็มีหลักฐานของผมเยอะเหมือนกันพอสมควร
ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งแจ้งความเราว่าทำร้ายร่างกาย
ครับผม
เราก็เลยแจ้งความกลับ
กักขังหน่วงเหนี่ยวด้วยนะอีก
ใช่ครับกักขังหน่วงเหนี่ยว ถ้าผมกักขังหน่วงเหนี่ยวจริงอ่ะผมถามเลยว่าเขาจะขึ้นรถมากับผม แล้วเขาจะไปนั่งกินข้าวกับผมแบบสบายใจแล้วก็ให้ผมไปส่งบ้านเหรอครับถ้าผมกักขัง
อันนี้เรามีหลักฐานทั้งหมด
มีหลักฐาน
อย่างวันนี้หลักฐานที่เอามามีอะไรบ้างคะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้อันนี้ไม่ใช่หลักฐานอะไรเลยครับ อันนี้เป็นแค่ที่ผมไปแจ้งความ
อืม
เราแจ้งความข้อหาอะไร
แจ้งความดำเนินคดีเขา เขาดูหมิ่นผมครับผม แจ้งความว่าดูหมิ่นผมว่าผมเป็นคนแบบนั้น แบบที่เขาบอกว่าตอนช่วงท้ายที่เขาพิมพ์ลง Facebook อะครับว่าผมเป็นคนที่ ไม่ดีหลอกเงินผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับผมดูหมิ่นให้ผมเกิดความเสียหาย ก็ผมเกิดความเสียหายจริง ๆ ทุกคนมาด่า ทุกคนโดยยังไม่รู้อะไรเลย มาด่าผม มาด่าถึงพ่อถึงแม่ ผมก็ต้องออกมาปกป้อง
มันจะมีอีกเรื่องหนึ่ง
คือพ่อแม่ผมผู้ใหญ่ผมไม่เกี่ยวอะไรเลย
มันจะมีเรื่องที่เขาบอกมีแฟนเก่าเรา inbox เข้ามาแฉเราเหมือนกันว่าก็โดนทำร้ายร่างกายโดนเรากระทำเหมือนที่กระทำกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมีเหตุการณ์อย่างนั้นเราเคยทำแบบนั้นกับแฟนเก่าไหมเอ่ย
ครับผม ไม่เคยครับ ผม <laughs> อันนี้ผมอยากพูดมากเลยว่า แฟนเก่าคนไหนที่ inbox ไปหาเขาอ่ะ ให้แสดงตัวออกมาเลย แล้วก็มานั่งคุยกับผมเลยว่าผมเคยทำแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าแฟนเก่าคือแบบว่าแฟนเก่าผมทักไปหาเขาสี่ห้าคนคือ ผมไม่ได้มีแฟนมานิดเดียวนะผมก็มีมาเยอะนะ ถ้าแบบให้กำลังใจผมอะผมก็พูดได้จริงไหมครับว่าผมก็มีแฟนเก่าที่มาให้กำลังใจผมก็เยอะเหมือนกัน
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ต่างคนต่างแจ้งความแล้ว
ครับผม
จะดำเนินการไปถึงขั้นไหนหรือว่าไงไม่มีการได้คุยกันหลัง
จะมีการไกล่เกลี่ยไหมคะ
หลังไม่ ไกล่เกลี่ยอะไรกันไหม
คือถ้าเขาจะไกล่เกลี่ยผมก็ไกล่เกลี่ยด้วยครับ ก็คือถ้าเขา คือผมก็แจ้งความเขาคืนแล้ว
ยืนยันว่ายืนยันว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ติดต่อเรามาและเราก็ยังไม่ได้ติดต่อเขากลับไป
ไม่ได้ติดต่อครับเหมือนเขาก็ ดิ้นรนหาหลักฐานอยู่
อืม
แต่ผมบอกเลยผมตอนนี้ผมอยู่เฉยๆเลยผมมีหลักฐานของผมพร้อม
คือเขาบอกว่าเขาก็ยอมไกล่เกลี่ยก็ได้ถ้าเรายอมขอโทษและพูดความจริงอะค่ะ
พร้อมจะดำเนินคดีเขาเลย ครับผมเขาผมจะให้ คืออันเนี้ยผมคือถ้าผมมาขอโทษหรือว่าผมยอมเขาจริงๆอ่ะผมจะไม่มาสู้ถึงทุกวันนี้เลยผมจะไม่มามามาตอบมาบอกผมอาจจะบอกเขามากกว่าว่าถ้าเขาอยากจะไกล่เกลี่ยผมจริงๆอ่ะให้เขามาขอโทษ
อืม
ครับผม
ณตอนนี้หลักฐานที่
โต๊ดคะแต่ฝั่งผู้หญิงแต่ฝั่งผู้หญิงเองเขาบอกว่ามีภาพกล้องวงจรปิดด้วยอะไรเงี้ยโต๊ดได้เห็นภาพกล้องวงจรปิดนั้นหรือยังคะ
ครับ เออผมผมเห็นแล้วครับ
อ่า
กล้องวงจรปิดผมบอกได้เลยว่า เขามีแค่ตอนที่ผมขับเข้าไปก็ขับออก
อืม
ครับเพราะเขาบอกว่าเขาอยู่บ้าน
อ่า
แต่ผมมีมากกว่านั้น
อืมของเรามีอะไรบ้างคะ
ผมยัง ผม ผมพูดไม่ได้ครับอันนี้เดี๋ยวมันจะเสียคือแบบว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าผมมีอะไรบ้าง
เราโดน feedback ยังไงเพราะเรื่องนี้คนก็มองว่าเราไม่แมนไปทำร้ายผู้หญิงนู่นนั่นนี่
อืม
ครับผมก็ ก็อย่างที่บอกครับคือทุกคนยังไม่ได้ฟังอะไรเลยครับแล้วทุกคนก็คิดแล้วว่าผมเป็นแบบนั้นจริงๆผมก็เสียใจครับคือคือผู้ใหญ่พ่อแม่เขาก็เสียใจกับเรื่องนี้คือเขาไม่ได้สอนให้ผมมาทำลายผู้หญิงอ่ะผมก็เป็นผู้ชาย ผมแมนนะครับผมไม่ผมผิดผมก็ยอมรับแต่ถ้าผมไม่ผิดผมก็ไม่ยอมรับ
ถามในแง่ที่ว่าเคยคบกันมารู้จักนิสัยใจคอกันคิดว่าเขาทำทั้งหมดทำทั้งหมดเพื่ออะไรเอ่ย
รู้จัก นะครับผมรู้จักเขาดีครับนิสัยนิสัยเขานิสัยผมกับนิสัยเขาเขารู้จักกันดีครับผมเพราะผมอยู่กับเขามานานมาก
คิดว่าเขาทำเพราะเพื่ออะไรอะคะ
ถ้า อันนั้นผม ไม่ขอพูดดีกว่าครับต้องไปถามเขา
คือมันจะมีบางกระแสที่บอกเอออยากดังหรือเปล่าอยู่ดีลุกขึ้นมาพูดนั่นนั่นอะไรเงี้ย
สร้างเรื่อง
เอออาจ
จริงๆเรามองว่ายังไงคะ
ก็ส่วนหนึ่งอะครับ แต่ผมพูดได้แค่นี้ว่าก็น่าจะมี
ตัวเขาหรือตัวเรา
โต๊ด
ตัวเขา
โต๊ดค่ะ
ผมจะอยากดังเพื่ออะไรครับคือ ผมเล่นหนังของพี่พจน์อะมาสี่ห้าเรื่องแล้วผมไม่เคยช่วยพี่พจน์โปรโมทหนังเลย ผมแทบที่แบบว่าไม่อยากจะมาเผยตัวว่าตัวเองเป็นดาราด้วยซ้ำแบบทุกทุกวันนี้คนยังไม่รู้จักเลยว่าคือใครวะไอ้โต๊ดคือใครวะ จริงไหมครับคือทุกวันนี้คือคนเขาไม่อยากรู้ว่ามันคือใครวะมันดังตรงไหนวะเนี่ยทุกคนยังไม่รู้จักเลยแต่พอมีข่าวนี้ผมดังเลย ไอ้โต๊ดไอ้ตบผู้หญิงไงอะไรเงี้ย <laughs> เดินไปไหนผมยังไม่กล้าเดินเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นจริงๆ
โต๊ดคะเดี๋ยวหลังจากที่เราจะแถลงวันนี้แล้วถ้าฝั่งผู้หญิงเขาออกมาแถลงอีกรอบหนึ่งเราจะทำยังไงคะ
อย่างละ
ถ้า ถ้าแถลงอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับผมงัดหลักฐานมาเลยผมงัดหลักฐานงัดคลิปงัดภาพมาให้ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเลย แล้วผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเลยผมจะให้ทุกคนดูและคิดตามเองเลยว่า มันเป็นยังไง
เราจะบุกไปถึงสถานที่ที่เขาจะแถลงเลยไหมคะ จะได้เคลียร์ๆไปเลยต่อหน้าสื่อมวลชน
ไม่ไม่ดีกว่าครับ
ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่
ใช่ครับเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ดีกว่าเพราะผมก็มีหลักฐานดำเนินคดีเขาเหมือนกัน
โต๊ดคะเอ่อถามนิดนึงคือเรื่องนี้คิดว่ามันจะจบยังไงเอ่ยในในแง่ที่ว่ามันเป็นคดีความไปแล้วอะ
ครับผมเป็นคดีความคือ
ตัวเราอะ
ผมอยากถ้าผมถูกจริงๆผมจะให้เขามาขอโทษ จะให้เขามาขอโทษแล้วผมจะ ผมจะยกฟ้องคดีที่ผมแจ้งเขา คือตอนนี้คือเขาแจ้งความเท็จผมใช่ไหมครับ
อืม
และถ้าผมถูก ถ้าผมถูกผมจะฟ้องกลับเลย ว่าเขาแจ้งความเท็จทั้งหมด
อืม
ครับผม แต่ตอนนี้ผมมีคดีก็คือเขาดูหมิ่นผม ดูหมิ่นให้ผมมาเกิดความเสียหาย ให้ทุกคนแบบมารุมด่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันจะมีผลกับงานในวงการบันเทิงเราไหมคะภาพลักษณ์ออกมาค่อนข้างจะเสียหายอยู่เหมือนกัน
ผมว่า
เรื่องผู้หญิงเนี่ย
ช่วงแรกๆมันก็มีนะครับ ช่วงแรกๆผมว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อผมและครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่ คือเขาก็รับไม่ได้หรอกครับ ถ้าผมทำแบบนั้นจริงๆ แต่ผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจออกมาพูดว่าผมไม่ได้ทำ ออกมาอธิบายให้ทุกคนได้รู้ว่าผมไม่ได้ทำจริง
อืมอย่างล่าสุดพี่พศมีไลน์มาคุยกับเราด้วย
ๆ ครับ
เออมันยังไงคะเรื่องราว
เสียงหายเลย
บอกว่าอย่ามาอย่าไปยุ่งบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยยังไง
ครับ ผมเคยคบกับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมสักพักหนึ่ง แล้วก็พี่พศอ่ะ เหมือน เหมือนพี่พศก็เคยบอกว่า เออ อย่าคบกับคนนี้นะ อะไรอย่างนี้ แต่ผมอ่ะไม่เคยเชื่อ
อืม
เพราะผมรักคนนี้ ผมเชื่อใจเขาว่าเขาเขาคงไม่เป็นอย่างที่พี่พศว่าหรอก อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย แล้วสักพักหนึ่งพอถึงวันที่เลิกกันอ่ะ ผมเลิกเขาจริงๆ แล้วพี่พศก็บอกว่า เป็นไง กูบอกแล้ว ว่าผู้หญิงคนนี้ก็กลับมาอะไรอย่างนี้ แต่ผมบอกว่าผมไม่ได้กลับไปคืนดีเลยพี่ ผมไม่ได้กลับไปคบเลยจริงๆ
อืมกับพี่พศเองเขามีว่าอะไรถึงเรื่องนี้บ้างไหม
เขาก็ว่าผมครับ เขาก็พักงานผมแล้วนะ
อืม
พักงานผมสักสองเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
หนังสองเรื่องครับผม แต่ผมก็ต้องยอมรับอะครับ คือมันมีข่าวมาแล้วไม่ว่าถูกหรือผิด คือมันก็ต้องมันก็ส่งผลกระทบอะครับ
อ่า
แสดงว่าที่เราเข้าไปที่บ้านเขาก็เราไม่ได้มีเจตนาว่าจะไปง้อเขาใช่ไหมครับโต
ใช่ครับ ผมเข้าไปที่บ้านเขาผมยังไม่เจอตัวเขาเลย ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาอยู่บ้าน แล้วผมไปบีบแตรส่งเสียงดัง
อืม
ก็คือสรุปเราไม่ได้คิดจะง้อใช่ไหมเพราะเขาบางคนบอกว่าเราอยากง้ออ่ะกลายเป็นว่าถ้าให้ฟังเนี่ยเขานะเป็นคนอยากง้อเรา
เออ
ประมาณนั้นครับ
โอเคเนาะ
ครับ
อ่ะตอนตอนนี้ยังไม่ได้โอกาสพูดคุยกันเลยทั้งสองฝ่ายตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมครับ
ไม่มีครับผม คือผมอยากจะบอกว่าฟ้าทำ เอ้ย โทษนะครับ เขาทำอะไรอ่ะ เขารู้อยู่แก่ใจครับผม เขาทำอะไรเขารู้อยู่แก่ใจ คือเขาหลอกตัวเองไม่ได้หรอกครับ เขาหลอกคนอื่นได้แต่เขาหลอกตัวเองไม่ได้
อ่า
ครับผม คืออย่าให้ผมพูดลึกกว่านี้ อย่าให้ผมต้องเป็นคนแฉ อย่าให้ผมต้องเอาเรื่องจริงมาพูด
อืม
อย่าให้ผมต้องเอาหลักฐานมา มายืนยัน
อืมหลังจากนี้ความสัมพันธ์งงๆของเรามันยังจะจบแล้วไหมคะหรือว่ายังจะกลับมาคุยกันได้อีก
เพราะว่า โอ๊ย ถ้าข่าวถึงขนาดนี้ผมไม่กลับมาคุยแน่นอนนะผม
อ่า
ลืม ลืมไปเลยครับว่าเคยมีคนแบบนี้ในโลกนี้
แล้วคนของเราล่ะคะ
ครับผม
กระทบกับที่คนนี้คนปัจจุบันไหมครับ
เออจะเข้าของเราไหม
อะไรนะครับ
เรื่องนี้กระทบต่อความสัมพันธ์ที่คนนี้คนปัจจุบัน
เอา
คนของเราปัจจุบัน
คือผมก็เห็นใจเขาอะครับ คือส่งผลกระทบต่อคนปัจจุบันไหมก็ส่งผลครับ แต่ผมก็เลิกยุ่งกับเขาดีกว่า เพราะว่าผมก็เป็นเหมือนคนมีข่าวอะ คนมีคดีติดตัวไงฮะ
คือเลิกกับ
เลิกแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นหนุ่ม
คือเราไม่ได้คบกัน คือเราคุยกัน แต่เขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยครับผม